กูรีบวิ่ง ทันปะวะ
This is the end. Hold your breath and count to 10.
เฮ้ยเฮีย อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม eyes the horror Games ในวันนี้เรามาเล่นเกมผีกันอีกแล้ว ไปครับทุกคนลุยกัน อะไรเนี่ย เขาให้ทำอะไรวะเนี่ย ถุงเงินที่ต้องหา 20 รวบรวมและใช้อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนจากมัน ฮะ อะไรคือ มันบอกว่า ใช้อักขระดวงตาคืออะไรวะ ใช้ยังไง เอามาครับ โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เขาบอกให้เก็บถุงเงิน20ถุงอ่ะ ผมต้องเก็บใช่ไหม นี่ว่าถุงเงิน อ๋อ โอเคได้แล้ว เออ แค่เนี้ย ก็แค่หา20ถุงปะ อะไรวะเนี่ย ไปทุกคน ผมจะหาเงิน20ถุง แล้วผมก็จะออกจากที่นี่ ถุงเงิน มีเงินไหม ขอเงินหน่อย มีเงินไหม โอ้ย ให้มา2ถุง 3ถุง หมดแล้วเหรอห้องเนี้ย ฮัลโหล โอ้ ไปกันต่อครับทุกคน อ๋อ นี่เหรออักขระดวงตา ตรวจดูตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อน คุณไม่เคยกลับมา คุณเคยสัญญาไว้ อะไรวะนะ เอ้า มีอีกอันเว้ย คืออะไรวะ บันได บันไดอะไรวะเนี่ย เอาเงินหาเงินต่อ ถุงเงินเสียอะไรวะ ไฟช็อตอะไรวะเนี่ย ไปครับผมจะต้องหาถุงเงิน20ถุง มันบอกให้หาถุงเงิน20ถุง เออ ก็เกมง่ายๆดีกว่า ก็แค่เก็บเงินปะ โอ้สั่นไม่หยุดเลย เอาสั่นสั่น เอา หาถุงเงิน20ถุงเนี่ย ห้องนี้มึงมีให้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ไอ้ห่า ห้องนี้มึงไม่มีสักถุงเลย กูเข้ามาทำไมเนี่ย ไปต่อ กูขอเงินหน่อย ไอ้ลุงตาเว้ย มีถุงเงินมา20ถุงเอง ขอหน่อย ดวงตาอีกแล้วทำอะไรอยู่เนี่ย คืออะไรอะเขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆ ทุบตี ทุบตีอะไรวะ เนี่ยถุงเงินเนี่ยก็แค่ขอถุงเงิน20ถุงเนี่ยโอ้ เนี่ยให้มันได้แบบเนี้ย โห3ถุงไปห้องนี้ อ๋อบันได มันเมื่อกี้เห็นมันอยู่ตรงบันไดอะเห็นในภาพมันบอกอยู่ตรงบันไดนะผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร อะไรวะวิ่งอะไรวะ เฮ้ยห่าแล้วน่ะ หัวอะไรลอยวะ กระสือเหรอ ห่ามีกระสือด้วยโอ้โหนี่ผี วิ่ง กูต้องวิ่งไหมเนะฮะ เดินเป็นเต่าเลย อุ้ยกระสือมาหนีแล้วทุกคนไปนะกระสือมาฮะ อะไรเนี่ย กระสือโหน่ากลัวมากเลย มึงเดินแค่นี้มึงอย่าไล่กูเลย โอ้ยมันตามลงมาว่ะ <laughs> หูน่ากลัวว่ะน่ากลัวยังไง โอ้ยมันให้วิ่งไม่หยุดเลยมันจะตามไปถึงไหนเนี่ย เอาเฮียมันตามลงมาไม่หยุดเลยว่ะ ไอ้ห่ามึงยำเหมือนไอ้ป้าเวนะเว้ย แม่งตามกูไม่เลิกเลยอ่ะ เอามันยังตามมาอยู่ มาดิมันโอ้โหขยันตามเนาะ มึงก็วิ่ง <laughs> แม่งเดินตามไม่หยุดเลย โอ้เก่งจริงๆวิ่งไม่ตามไม่หยุดเลยเนี่ย เดินเป็นเต่างั้นมันจะตามฆ่ากูได้ยังไงวะนะ เก็บเงินครับ หาเงิน เลยเราได้11ถุงแล้วทุกคน โอ้โห2ถุงพร้อมกัน เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด เหลือแค่6ถุงก็ผ่านแล้ว ผมจะผ่านแล้วครับทุกคนมันง่ายขนาดนี้เลยนะ โอเคหาย5ถุง4ถุง เฮ้ยไอ้ห่ามันดักหน้าประตูไอ้โกงเข้าได้ป่าวะเนี่ยลืมเลย มึงไม่มีแขนนะมึงมีแต่หัวมึงไม่ควรเปิดประตูได้นะ เฮ้ย โอ้โหโอเคไป ผมจะ หาอีก4ถุงแล้วผมออกที่นี่อย่างรวดเร็วเลย เหลือแค่3แล้ว เฮ้ยดวงตา ไม่เห็นต้องใช้เลยดวงตาเดินเป็นเต่าขนาดนี้หนีก็รอดแล้ว เอ้ย เออ เอาว่ะ แสงอะไรวะเนี่ย ปุ๊บ ฮะ โผล่ที่ไหนวะเนี่ย มึงพากูมาไหนก่อนไอ้โหล อันนี้ใต้ดินปะ ใต้ดินตรงเมื่อกี้ ขออีก3ถุง ขอเงินหน่อยเร็ว อีก3ถุง อีก2ถุง เราก็ผ่านที่นี่ เหลืออีกแค่2ถุง โอ้ นี่ไง2ถุง ไปเก็บเรียบร้อย จบยังอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วในตอนนี้ อะไรวะ อ่านไม่ทัน หาทางออกและหลบหนี หาทางออกแล้วหลบหนีว่ะ เขาบอกอย่างแบบนี้นะ ชิบหายมันเดินลงมาใช่ป่าวะ นี่ไง เดินเป็นเต่าแบบนี้กลัวอะไรก็แค่วิ่งอ้อมก็รอดแล้วปะ เออเนี่ยวิ่งอ้อมไปเนี่ยอะ เดิน เนี่ยเดินตรงไป เออก็ขึ้นข้างบนได้แล้ว ที่มันก็น่ากลัวอยู่แล้วเว้ยเอาทำไปเล่นไป อ้าว อะไรวะ ฮะ พลาดแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย เกมห่าโคตรง่ายเลย เดินเป็นเต่าอย่างนี้เล่นยังไงก็ชนะฮะ ไอ้แบบเมื่อกี้ไม่ง่ายไปเว้ย เอาใหม่ดิ ปานกลางยากไปใช่ไหม เอายากไปเลย 30ถุงรอบนี้ ดูที่ยากมันจะยากขนาดไหนอะ หาเงิน 1ถุง 2ถุง 2ถุง มีแค่นี้ใช่ไหม 3ถุง 3ถุงแล้ว 4ถุง มีอีกไหม โอ้แค่เก็บถุงเงินแบบนี้ง่ายๆ เฮ้ย ถุงเงินนะมีไหมเนี่ย ฮัลโหล ขอตั้ง30ถุงเลยนะ เพิ่งมาได้แค่7เองเนี่ย ชั้นนี้หมดแล้วเหรอ มันอยู่ข้างบน ผมก็จะลงข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮีย แม่งโอ้ย ดีนะมันเข้าห้องไม่ได้ เมื่อกี้มันเร็วอยู่นะ ไปเล่นไป ไปครับ ผมจะหาถุงเงิน อีก19ถุง เฮ้ยมันล็อกเข้าไม่ได้ว่ะคุณเจว่ะ เออนี่ไงถุงเงิน ดวงตาถุงเงิน เออชั้น3แบบนี้ก็ขอกินนิ่ม เหลือตั้ง16ถุงอ่ะ เฮ้ยใต้ดินแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ รีบขึ้นชั้น3เห็นอะไรเก็บหมด มีเป็นไงอ่ะ เงินมาเงินมาให้หมดเงินอยู่ไหน ขอเงินหน่อยเร็วถุงเงินน่ะ เออนั่นเอามามามา ปล้นปล้นปล้นมีเงินเอามาให้หมดเลยปล้นมา เอาเงินมาเงินมา อ๋ออะไรอีกแล้ว กูจะออกไปได้ไหมเนี่ยฮัลโหล ผมดูเสียงมันดิ เฮีย ทำไม พอเปลี่ยนระดับความยากแล้วมันน่ากลัวกว่าเดิมเนี่ย แอบดูผีอยู่นึง มันไปแล้วมันไปแล้ว เสียงอะไรวะ มึงอย่าเพิ่งมาตอนนี้ดิโอ้โหเหลือ9แล้วเนี่ยจะจบแล้ว แม่งต้องอยู่ไอ้ชั้นใต้ดินแน่เลยห้องล็อกอะ เฮ้ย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  มาจากทางไหนวะเนี่ย กูสุ่มแล้วกัน เชี่ยข้างหน้า วิ่งเร็ววะวะ เฮียวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วว้าว เฮียวิ่งเร็วด้วยหา หาเงินเลย2ถุง มีอีกเปล่า เอาเงินมา 3ไปเก็บเงินอิ่มๆชิว ห้องนี้3ถุงหมดแล้วไปอย่างไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายกูตายวะเนี่ย ดีนะกูเกือบลั่นวิ่งไปละ ไอหมอนี่มันขึ้นข้างบนเว้ย ทางที่ดีต้องขึ้นข้างบนก่อน ถ้าลงล่างแล้วมันยังไงมันก็ต้อง เปิดห้องนั้นด้วยอะถ้าจะลงไปอะ ยังไงก็มันก็เปิดประตูไม่ได้อยู่แล้วนี่ไงมาแล้วค่ะ ลงล่างนะ อย่าเพิ่งขึ้นบนอีกนะ ไม่เอานะ ไปแล้ว ไปครับ รีบขึ้นข้างบนเว้ย ต้องไปเว้ย อย่าเพิ่งกลัวเว้ย ถ้าไม่เดินไปแล้วเราจะผ่านไหมอะ ฮะ ไอ้แค่ผีกระสือลอยได้เนี่ย เก็บให้หมดเลย ไปครับ อุ้ย ได้อะไรมาเมื่อกี้ เลื่อย เลื่อยด้านหลังเมื่อกี้สินะ ได้กุญแจแล้ว ไปเว้ย โอ้ เหลือตั้ง 11 ถุงอะ ชั้นล่างหมดเลยมั้งเนี่ย กูมาโผล่ห้องเดิม จะทำให้ไปเร็วขึ้นหรือช้าขึ้นวะเนี่ย ให้ได้แบบนี้ กูจะได้เดินลงไปอย่างสบายใจ ไปครับ จังหวะนี้ บุฟเฟ่เว้ย โอ้ย นี่ 4 ถุง เฮ้ย แค่ 5 ถุงจบเกม เฮ้ย แค่ 3 ถุงจบเกม 1 อีกถุงเดียว อีกถุงนั้นอยู่ไหนวะ อีกถุงเดียวกูจะจบเกมแล้ว เอ้ย ขอเธอได้โปรดอย่า เฮ้ย นี่ไง มึงแอบอยู่ตรงนี้ไอ้ห่า ไปครับ เอ้ย เฮีย เกือบตายห่า เอ้ย กูจะผ่านอยู่แล้ว ไปแล้ว ขึ้นข้างบนแล้ว กูรีบวิ่ง ทันปะวะ
This is the end. Hold your breath and count to ten.
เฮ้ย เฮีย เอ้ย กูจะได้แล้ว มึงทำไมเลี้ยวกลับมาเร็วจังอะ ไอ้ห่า เนี่ยตรงกลางตรงนี้แหละ นี่ไง 1 ถุง และก็อีก 1 ถุงสุดท้ายอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วเนี่ยถุงสุดท้ายนี่แหละที่มันลำบากกูเนี่ย เอาอีกแล้ว เฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮียมันมาจากทางไหนกูยังไม่เห็นมึงเลย ว้ายกูตายอีกแล้วตายตอนจบรอบที่2เลยเนี่ยโอ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ไปครับ รีบหาเงินรีบออก ไม่มี โอเคสวย โอเคยังไม่มาเว้ย รอมันไปแป๊บหนึ่ง มันอยู่ชั้นนี้อยู่เลย ไปจะหาเงิน ไปครับ11ถุงแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะลงไปข้างล่างใต้ดินกันอีกรอบหนึ่ง ไป ขอว้าไปใต้ดิน ห้องแรกสุดไกลสุดด้วย เยี่ยมจริงๆแล้วผีก็อยู่ชั้นนี้ด้วย บนหรือล่างไม่รู้นี่ไงล่าง เอ้ยมันอยู่ชั้นล่างว่ะดีไม่ลงไปเลย รอให้ไฟดิสโก้นี่มันหายไปก่อนนะเราจะลงไปข้างล่างกัน ไอ้ห่าผีตัวนี้กูเริ่มหงุดหงิดละ ตอนแรกว่าชิวๆนะ เฮียมึงก็ลงมาเร็วเกิน กูเพิ่งจะเปิดประตูได้ถึง3วิมึงมาแล้ว เริ่มเหมือนไอ้แก่แล้วนะเริ่มเหมือนไอ้ป้าเวรแล้วนะ โอ้โห อะไรของมึง อะไรของมึง มึงขึ้นก็ขึ้นยาวๆดิ มึงอย่าอยู่นานได้ไหมชั้น2กับชั้นใต้ดินเนี่ย นั่นแหละไปไกลเลยไม่ต้องรีบลงมาอยู่ยาวๆไปเลย ผมไปดูข้างหน้าก่อนดีกว่า แล้วก็ฉีกขึ้นข้างบนไปเลย ไปเก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด แวะทุกซอยแวะทุกซอย ห้องนี้มันปลอดภัยไว้แอบได้อยู่ในห้องนี้ หาห้องนี้มีถุงเดียวเหรอจะเชื่อ เชี่ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เหลืออยู่4ถุง เหลืออยู่4ถุง กูจะตายตอนจบอีกไหมเนี่ย อย่า กูจะเลิกแล้วกูจะกลับบ้านแล้วขออีก4ถุงกูจะไปแล้ว มึงอย่าไอชิบหายมึงไหลมึงจะไปมึงจะให้กูวิ่งไปถึงไหนเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นแจ้งเตือนไม่หยุด เปิดปุ๊บวิ่งปั๊บ ไม่ต้องไปไหน กูร้องแล้วไอ้ห่าโหมดปกติยังง่ายเลย พอแม่งมาโหมดนี้กูร้องเลย ไปเถอะ เหลือตั้ง4ถุงเนี่ยเป็นไปได้ยังไงวะ เป็น มึงยังอยู่อยู่เหรอ ห่ามันยังอยู่อยู่เลย เอาเหลือ3แล้วเนี่ย แล้ว3ถุงนี้มึงไปอยู่ตรงไหน หนึ่ง เหลืออยู่2ถุงเลยเพื่อน อีก2ถุง คิดว่ามันจะอยู่ใต้ดินไหม อีก2ถุงเนี่ยมันจะอยู่ไหนวะ ลองหาก่อน ไอ้ชั้น3ไม่แน่ใจดูหมดหรือยัง ใต้ดินก็ดูทั่วแล้วนะไม่น่าเหลือแล้วมั้งเนี่ย เหลืออยู่2ถุงเองนะ เหลือจุดหนึ่งยังไม่ไปดู มา จะมาก็มา รีบมาก็รีบไป เออนี่ ถุงสุดท้าย ถุงสุดท้าย ถุงสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยกูดูจนทั่วแล้วเนี่ย ไอ้ห่าถุงสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ สุดท้ายละ อันนี้ตึงสุดละ ดวงตาหมดอย่างไวเลย ตอนแรกสะสมมาซะเยอะ นี่หรือเปล่า นี่ไง กูผ่านแล้วว้าวในที่สุดกูก็ผ่านโหมดยากสักทีไอ้เหี้ย ยากขึ้นแบบ 300% โอ้กูตายไป 3-4 รอบเลย พอสักทีจบครับทุกคน ไปแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ พอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย กูเหนื่อย